มา
เอาหม้อกระทะมาสุกแล้ว
เอาหม้อกระทะอะไรคะ
ซิมเบิ่งหรือยังครับ
ไม่ต้องซิมครับ
โอ้
มันจะไปรวมกันอยู่วังสะพุงครับ
สรุปวันนี้ก็เมนูคั่วไก่เนาะโอ้คั่วไข่
หอมไอเลยครับผม
คั่วไข่คั่วไข่
อ้าวมา
นะฮะ
โยนโอ้ยผมไม่ได้เด้ออาหารจานนี้คือถึงชีวิตเลยนะชีวิตเราคืนนี้ถ้าไม่ได้อาหาร
เอาเป็นสองจานเอาเป็นสองจานเอามาอีกจานหนึ่ง
เลี้ยงชีวิต
กินไปเลยค่ะกินน้ำกันนุ่มไม่ได้กินน้ำแม่กิน
เออเอามาอีกจานหนึ่งเอามาอีกจานหนึ่งหลายคน
เราไปละเลงแล้วครับตอนนี้
เขาแรงกันคือคั่วไข่
ซิมเด้ออย่าเพิ่งไปซิมเด้อ
ไม่ไหว
เอียงเอียงได้หมอนมั้ง
ซิมเบิ่งก่อนซิมเบิ่งก่อน
โอ้เขากำเพิ่นจกไว้ให้แต่หมู่บ้านจะดีไหม
น่ากินมากเลย
โอ้มีคนกิน เขากำไม่อันนี้เขากำของแม่ บุภา
ใส่ทุกอย่างเลย
แต่หมู่บ้านเนี่ย เขาบ่ฮู้เขาเอาไว้ให้คันเอาไว้จะก็เสียแล้ว
กินทอดไข่กับทอดไข่
บ่ฮู้คันเฮาฮู้เสียไปกินเนาะ
เดี๋ยวมานี่อีกเมนูหนึง เดี๋ยวเฝ้ากินเด้อ
มีอีกหนึ่งเมนู
เอาตั้งโต๊ะไว้ตรงนั้นเลยเอาเคลียร์พื้นที่ตั้งโต๊ะกินดีๆ
ทำอะไร
อีกเมนูหนึง
อีกหนึ่งเมนูนะครับ
เมนูอะไรวันนี้
เอามาดูเคลียร์ให้มา
ปลาสลิด
เอาตรงไหนคะ
นี่ปลาสลิดครับทุกคน
แก้ว
ปลาสลิดด้วยเหรอ
ตำแก้วตำแก้ว
ปลาสลิด
มีตำแจ่วพ่อมาเนี่ยว่าตาย
คาที่นะครับที่มาเคลียร์พื้นที่ให้นะครับ
เดี๋ยวเคลียร์ที่ทำให้
อ๋อนี่ โอ้ถ้าอยู่แบบนี้สัก5-6 คนเราน่าจะอุ่นใจอยู่ อันนี้คืนนี้เราจะอยู่2 คนนะครับเดี๋ยวชวนมานามานอนด้วยนะ
มาแล้ว
สองคน ตัวสองคนเหรอ
คืนนี้2 คนครับเพราะว่าคนนี้พ้นจะไปทำภารกิจ
อ๋อ
อาจจะกลับดึก
ก็สามคนกับเคที่ไง
ฮะ
สามคนกับคาที่นี่สิ
เคที่ก็อยู่กับพี่ไม่ใช่เหรอ
พี่น้องสูตรนี้เนี่ยพี่น้องอย่ากินนะพี่น้อง
ซึบแล้วพอจิมซึบแล้วเอาแล้วเปิดแล้วเปิด
เอาละครับเอาละครับ
ยังไม่ได้ปรุงรสเลยนะยังไม่ได้ปรุงรสนะ
เอา
เขียงมา เห็นเขียงอยู่เมื่อกี้
มับมาให้
นี่ไงสามคนกับตูมตามนี่ไงสามแตงว่าจะนอนเป็นเพื่อนคืนนึง จะมานิ่มมาทดลองดูบรรยากาศ
เอาเขียงมาแล้วครับ แจ่วชนิดพิเศษนะเอามา
อันนี้คือยำ
ปักปักปักนะครับผม
หันพยางข้างนั่นกล้องหันก็หันมาผิด
เอาพี่น้องกับบรรยากาศกับประมาณเนี่ยครับผมถ่ายเก็บบรรยากาศเนาะวันนี้ก็ ลุงพันธุ์กำลังโชว์ฝีมือทำกับข้าวนะให้ซูมูกิน ทอดไข่ตำแก้วฮะ
โอ้ยเครื่องแห้ง
มันโดดไปที่ร้าน โอดกินไปละลายด้วย เบิดคือเก่า
เอาที่มาใส่มา
สงสัยนั่นแหละคือว่า
มีกับมุมผู้เฒ่าครับพี่น้อง เสียงกบเสียงเกียดร้องระงมยามค่ำนะก่อนเดินทางกลับ ก็เป็นคลิปสั้นๆครับลุงพันธุ์โชว์ฝีมือให้กับข้าวซูมูกินครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้